ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ปัญหาที่ว่าเมื่อทุกครั้งที่คุณเล่น Survival กับเพื่อนนะครับทำไมเพื่อนคุณถึงหาแร่ไวจังเลย เฮ้ย เพื่อนคุณอยู่แม่งก็มีเพชรเต็มตัวเหมือนผมเนี่ย อ่า รู้ไหมครับว่าทำไม เพราะว่าเพื่อนของ อ่า เพื่อนเรามีสิ่งสิ่งนี้ มันก็เลยทำให้เราหาแร่ได้ไวขึ้นนั่นเอง อ่า ผมจะทำให้ดู นะ อ่า นี่นะครับ โอ้ย นี่ผมเจอแล้ว ผมเจอแค่แล้ว ผมเจอแร่แล้ว โอ้ยโอ้ยนี่นี่ตอนนั้นตอนนั้นก็มีแร่อีก โอ้ หรือว่าเพื่อนเราอาจจะมีนี่ด้วย night vision ด้วย โอ้เห็น เห็นแร่ทุกอย่างเลย อู้ว้าว อู้ อู้ถ้าคุณเจออย่างนี้คุณรู้สึกไงครับ รู้สึกไงครับ คุณก็จะแบบว่า เอาไอเวนกูโดนเกรียน กูโดนเกรียน กูโดนเกรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมมีคำตอบให้นะครับสำหรับวิธีการแก้เนาะ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ไปชมกันเลยสำหรับวิธีการแก้นะครับ ผมก็แก้ได้แค่ไม่กี่วิธีนะครับ อย่างเช่น เปิดเซิร์ฟผ่าน Realm นะครับ อ่า ถ้าทุกคนเปิดเซิร์ฟผ่าน Realm นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับ ถามว่าพี่มันต้องเปิดยังไงล่ะ ก็ต้องเป็นเซิร์ฟ Java นะครับ แล้วก็ลง Pepper เอ็ม ซี นะครับ หรือว่า Purple เอ็ม ซี นะครับผม เอาพี่แล้วมันทำยังไงล่ะ ไปชมกันครับ อันดับแรกนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เช็คก่อนว่าเพื่อนเรามันเกรียนจริงไหมครับผมต่อมานะครับก็ให้ทุกคนออกเซิร์ฟนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนมาที่ให้ทุกคนปิดเซิร์ฟก่อนนะครับ โดยการผมจะ save all เนาะแล้วผมก็จะ stop server จากนั้นนะครับให้ทุกคนมาที่ File Manager เนาะสำหรับ Pepper แล้วก็ Purple เลยนะครับ มาที่ File Manager นะ แล้วก็ Config แล้วเราก็จะเจอ Pepper World นะครับ Pepper World เนาะให้กดเข้าไปเนาะ จากนั้นเราจะเจอหัวข้อที่มีชื่อว่า Anti Cheat Anti X-ray นะครับ ให้เราทุกคนเปิดนะครับ หลังจากปรับ X-ray Enable เป็น True แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับมาที่ Engine Mode ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้ปรับเป็นเลข สอง หรือว่าหรือว่า สาม ก็ได้นะครับ อ่า สอง หรือว่า สาม นะครับ ตั้งได้เลยนะครับ ว่าจะชอบเลขไหนนะครับ ชอบเลข สาม ก็เลข สาม นะครับ ชอบเลขสองก็เลขสอง ต่อมานะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ Hidden Block นะครับ Hidden Block ก็จะมีบล็อกที่อยากให้มองไม่เห็นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันนี้มองทะลุลาวาไหม ก็เปิดไปนะครับ ตั้งค่าได้อิสระนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครที่ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็ปรับบันทึกข้อมูลได้เลยนะครับ อ่า ก็จะเห็นว่า enable เป็น true นะครับ engine mode เป็น สอง นะครับ ประมาณนี้ของผมเนาะ ผมก็จะไปที่คอนโซลนะครับ แล้วผมก็จะเปิดเซิร์ฟใหม่ อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าต่อไปเนี้ยเพื่อนมันจะเกรียนเราได้อยู่ไหม ถ้าเพื่อนมันเกรียนเราได้นะครับ ก็ไม่ต้องไม่ต้องเล่นกับมันครับ อ่า นะครับ ผมก็จะเข้าเซิร์ฟเลยนะครับ ผมก็จะเป็นตัวเพื่อนนะครับ แล้วผมก็จะมี X-ray นี่นะครับ โอ้ X-ray ผมนะครับ ตอนนี้ X-ray ผมเห็นเต็มไปด้วยแร่นะครับ เฮ้ย เพื่อน พอเพื่อนเข้าเซิร์ฟมานะครับ เพื่อนเพื่อนก็จะแบบว่า เฮ้ยแร่เต็มเลยว่ะ เยสเลสแร่เต็มเลยว่ะ อ้าว เฮ้ย ไหนแร่ แร่ผมอยู่ไหน แร่ผมเอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยอุ้ย เพื่อนเวอร์นะครับ เพื่อนเวอร์นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแร่ แร่เต็มเลย อู้ทำไมขุดไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการบล็อกเพื่อนนะครับ ไม่ให้มาเกรียนนะครับ อย่างเช่น การหาของไวๆนะครับ แต่ว่ามันก็ นะครับ ใช้ได้แค่ Paper เอ็ม ซี กับ Purple เอ็ม ซี นะครับ ถ้าใครจะเลือกเซิร์ฟ Java ไปเล่นนะครับ ก็แนะนำใช้สองตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ปิด X-Ray นะครับ เราก็จะสังเกตว่าเพื่อนเราก็จะเกรียนเราไม่ได้อีกแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเท่าเทียมกันนะครับ ถ้าเพื่อนจะเล่นปกตินะครับ เพื่อนก็ต้องถอด resource ออกนะครับ แล้วก็เล่นเหมือนคนทั่วไปนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าขุดลงไปเนาะก็จะเจอเป็นหินเป็นฐานเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับการกันโดนเกรียนนะครับ โดนเพื่อนเกรียนนะครับ ทำไมเพื่อนมันมีแร่เพชรไวจังเลยนะครับ ทำไมบ้านมันเต็มไปด้วยเพชรนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการแก้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Overworld แล้วก็ Nether นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันเข้าไป Nether แล้วมันจะหา Nether อะไรได้ไวๆนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าเราปิด X-Ray ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังโดนเกรียนอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ